ถ่าน2ก้อนนี้นะฮะ ไม่มีไฟเลยนะฮะ คือใช้ไม่ได้ ชาร์จก็ชาร์จไม่ได้ เดี๋ยวเราจะมาทำให้มันมีไฟกัน นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเนี่ย มันชาร์จยังไงก็ไม่เข้านะฮะ นี่นะครับ พวกเนี้ยผมชาร์จอยู่นะฮะตรงนี้เป็นถ่านชาร์จทั้งหมดนะฮะอันนี้ก็เป็นถ่านชาร์จนะครับ อันนี้ 1,300 มิลลิแอมป์นะฮะ แต่ชาร์จเดี๋ยวผมจะชาร์จให้ดูชาร์จมันชาร์จไม่เข้า ปึ๊บ ขึ้น error เนี่ยฮะเห็นไหมขึ้น error แสดงว่ามันชาร์จไม่เข้าแล้ว มันไม่มีไฟ ปึ๊บ สองก้อนนะฮะ Channel 7 กับ Channel 8 ไม่มีไฟขึ้น error นะครับเดี๋ยวมาทำให้มันมีไฟกันมา ก่อนอื่นเลยเนี่ยฮะเราหาถ่านอีกก้อนหนึ่งซึ่งเป็น ขนาดเดียวกันก็คือ 2A เหมือนกันนะครับ มาก้อนหนึ่งแล้วเราก็มาทำการขนานกัน นะครับ บวกเข้ากับบวก ลบเข้ากับลบนะครับเพื่อให้ ไฟจากก้อนนี้ ชาร์จมาที่ก้อนนี้นะครับ บวกขนานกับบวก ลบกับขนานกับลบนะฮะ สักพักหนึ่ง ตอนนี้ผมชาร์จไว้ประมาณ 1 นาทีนะฮะ ก็เดี๋ยวลองไปดูเลยว่า ไอ้ก้อนเนี้ยนะลองไปดูเลยว่าไอ้ก้อนเนี้ยที่มันไม่มีไฟเลยเนี่ย เรานำไปชาร์จใหม่แล้วมันจะมีไฟหรือเปล่าไปเดี๋ยวลองไปดูกัน เดี๋ยวลองมาดูนะฮะ ว่ามีไฟหรือเปล่า ตอนนี้ผมใส่ช่อง8นะฮะช่อง8ปึ๊บ ช่อง8เข้ามาแล้วครับเห็นไหมเริ่มเข้ามาแล้ว มี 1.2 โวลต์อันนี้คือโวลต์ที่ชาร์จเข้ามานะฮะตอนนี้เพิ่มเป็น 25% แล้วแบต ก็ใช้ได้แล้วฮะเหลืออีกก้อนหนึ่ง เหลืออีกก้อนหนึ่งก้อนนี้ช่อง7นะครับ ช่อง7ยัง error อยู่ยังใช้ไม่ได้นะฮะนี่ ค่ายัง error อยู่ช่อง7ก็เดี๋ยวเราชาร์จกัน สดๆเลยตรงนี้ปึ๊บถอดออกมา ต่อ ปึ๊บ ต่อปึ๊บ เรานำมาขนานกันนะครับ ผมแช่ไว้ประมาณสัก1 นาทีแล้วกัน เหมือนก้อนที่แล้ว นะฮะ ผมเอาแค่นี้พอประมาณ 40 วินาทีนะครับ พอแล้วมาชาร์จดู ปึ๊บ ปึ๊บช่อง7 ชาร์จแล้วนี่ฮะ เห็นไหม ชาร์จแล้ว เรียบร้อย ขึ้นมา 38 40 แล้ว ชาร์จมาที่ 1.39 โวลต์นะครับ อันนี้ช่อง 7 ช่อง 7 ตัวนี้นะฮะ นี่ช่อง 8 ช่อง 8 ถ่าน ตัวนี้น่าจะเสื่อมแล้วนะฮะ เพราะว่า แป๊บเดียวเองฮะ ขึ้นมา 95% ก็ถ่านเสื่อมแล้ว ค่าโอห์ม 128 ก็ถือว่าเสื่อมแล้วล่ะครับ โอเค ก็มีเทคนิคดีๆนะฮะ มาแชร์กันนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ มีอะไรเราจะได้มาแชร์กันนะฮะ ขอบคุณครับผม